สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวนอร์มังดีนะครับ จะพาไปดูปราสาท มองแซนมิเชล ปราสาทที่ตั้งอยู่กลางน้ำนะครับ ถูกตั้งให้เป็นมรดกโลกนะครับ แล้วผมก็จะพาไปเที่ยวทะเลโอมาฮาบีช สถานที่สำคัญสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ระยะทางในการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ จากเมืองเลเวนประเทศเบลเยียมนะครับ เราจะต้องขับรถประมาณ 6-7 ชั่วโมง ระยะทางความไกลอยู่ที่ประมาณ 670 กิโลเมตรนะครับ เราก็ต้องขับรถไปจากเบลเยียมไปฝรั่งเศสนี่ใช้ประมาณ 1 ชั่วโมง และอีกประมาณ 5 ชั่วโมง จากริมฝั่งชายแดนฝรั่งเศสจนถึงนอร์มังดีนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เราเดินทางมาทั้งวันเหนื่อยมาก 7 ชั่วโมงกว่านะครับ นั่งรถมา ถึงที่พักแล้วข้างหลังนะครับ บ้านหลังใหญ่ อยู่ตรงนี้นะครับ เรามากันทั้งหมดรถ 2 คัน 9 คนครับ 9 คน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่ก้าเป็นไกด์พาดูบ้าน อ่า
วันนี้เรามาถึงบ้านใหม่แล้วเราก็เราจะโชว์ทั้งบ้าน ตรงนี้คือทีวี
อ่าฮะ
เอ่อ
นี่มีโซฟา ห้องรับแข่
ใช
ก มีโต๊ะกินข้าว
ตรงนี้มีโต๊ะกินข้าวครัว
อือฮึ
ตู้เย็น
ไปดูข้างบนกัน
อันนี้ห้องเก็บของ
เออ ไปดูข้างบนกัน
โอเคปาไปดูข้างบน
พาไปดูห้องนอน เอาไปแก่
ตรงนี้นั่งได้ แล้วก็ไปข้างบน ตรงนี้ดูข้างนอกได้
ห้องน้ำได้อยู่บนแก้ม
ตรงนี้ดูข้างนอกได้
ปิดประตูไหมเดี๋ยวยุงเข้า
ตรงนี้คือห้องแรก
โอ้
เตียงสองอันแล้วก็โซฟา
นอนอ๋อมี อ๋อมีโซฟาเบด
ตรงนี้เอาไว้เล่นได
นอน้ได้3 คนนะ
ตู้ นี่คือตู้
อันนี้นอนได้สามคน
กระจก
เออกระจก
สี่คนก็ได้นะเขาเตียงมันใหญ่
ใช่
อันนี้คือเตียงนอนได้สองคน
เนี่ยให้ผู้คนนอนห้องนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือเตียงนอนได้สองคนดูข้างนอกได้มีเก้าอี้สองอัน ตรงนี้เก้าอี้สองอันแล้วก็ชุดใส่ชุด
ตู้ใส่เสื้อผ้า
ตู้ใส่เสื้อผ้าแล้วกระจก
เออ
กินข้าวโพดกันนะ
มีรูป รถ
อันนี้ห้องนอนที่สาม
ห้องนี้ใช่
โอ
มีเตียงสอ้งอัน
เหมาะกับเดก้ามากเลย Rock and roll
แล้วตรงนี้กระจกดูข้างนอกได้
อืม
อันนี้คือกระจก
อ่าฮะ
เก้าอี้ตู้ไฟ ตรงนั้นเหมือนกันแล้วก็มีนาฬิกา
ว้าว
ผ้าเช็ดตัว
เออโอ้ยเขามีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยอ่ะ
ตู้ของ
อันนี้ห้องน้ำปะ
เขามีของเล่นให้ด้วย
เปิดดูดิ
ห้องน้ำ
อ๋อ นี่ห้องน้ำโอเค
นี่ อันนี้คือห้องนอนเหมือนกันนอน
อันนี้ห้องนอนที่สี
ได้เตียงสองคน
่
อันนี้คือปลาอยู่นิ่งเก้าอี้ไฟ โต๊ะแล้วไฟแล้วฝั่งนู้นเหมือนกัน
นอนได้สองคน
ใช่
เอาไปดูห้องน้ำกัน
ใช่ตรงนี้อุ้ย sorry ตรงนี้ห้องอาบน้ำ
โอ้มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย
ตรงนี้มีเหมือนกัน
อ๋อนี่มี ฝักบัว หรืออาบอ่างก็ได้
แล้วตรงนี้ล้างมือได้ แล้วก็เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วชอบไหม
ชอบ
สวยไหม
สวย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนะครับ หลังจากเช็คอิน บ้านเรียบร้อย จัดของเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ตรงมาที่ร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดนะครับ ประมาณ 8-9 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านอาหารเขามีอะไรบ้าง ด้านหลังสวยมากนะครับ มีวิวสวย ร้านอาหารนี่ดูสะอาดเรียบร้อย นี่คือ starter นะครับของอาหารที่กิน กันคืนนี้นะครับ เป็ดสดลมควัน ไก่ลมควัน หมูสเต็ก สไตล์ฝรั่งเศสก็จะมีแบบผักสลัด ไข่ แล้วก็ราดซอสมาบางๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นไง เป็ดลมควันนะครับ เป็ดลมควัน
Everybody wants French fries, huh? Fries, huh?
อร่อยครับเค็มๆ ไม่คาว What kind of meat, Costa? What kind of meat?
Beef, huh? Entrecote.
Entrecote is
But the taste of the meat, I mean.
What kind of sauce that we have?
You have sauce with champignons, archiduc. I have with cheese.
Champignon is ซอสเห็ด ซอสเห็ดกับ pepper พริกไทย What do you have for dessert, Costa?
Une île flottante. Ça veut dire qu'il y a beaucoup d'eau en dessous and it's floating on the water.
อ่า
Flottante, it's floating on the water.
ส่วนของผมคือ crème brûlée. What is crème brûlée, Costa?
Crème brûlée, crème, you know, as cream, huh?
Crème is cream, brûlée is
Burning, it's burned.
burning.
You see it's burned on top.
ครีมเผานะครับ ครีมเผามันอันนี้คือของหวาน
The sugar is burned on the cream.
Sugar น้ำตาลเผานะครับแจงกินอะไรนะ
ทีรามิสุ
ทีรามิสุ What is tiramisu, Constant?
Tiramisu is a cake from Italy with a special Italian cheese.
You have many layers.
And you have the other layer. That's the most important one.
And you have alcohol inside too. No.
Don't need a little bit amaretto.
มีแอลกอฮอล์อามาเรโต้นะครับ
บางแต่อันนี้มันอร่อย
คนกินทีรามิสุ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เช้าแล้ว เรากำลังออกมาเบเกอรี่นะครับ มาซื้อขนมปังเตรียมพร้อมสำหรับให้ก่อนที่ทุกคนจะตื่น เราก็จะมีอาหารพร้อมนะครับกาแฟแล้วก็ขนมปังนะครับ ฮัลโหลคอสตา
สวัสดีครับ
ไปซื้อขนมปังนะครับ ไปแล้วนะครับ ซื้อขนมปังนะครับ ขับรถ 16 กิโลเมตรนะครับ มาซื้อขนมปัง ดูหน้ากากอย่างเท่
She gives five for free.
What you say for free?
She gives five for free because it's a big order.
Wow.
I go for something more.
ตื่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้างอร่อยไหมครับขนมปังอร่อยไหมครับ
เอาไม่ได้กิน
เอ้าเขากินอะไรเอ้า
มาม่า
กินมาม่า นอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืน ชอบไหมชอบที่นอนที่นี่ไหม
ใช่แล้ว นอนสบาย
ตอนนี้เราอยู่บนเรือรบโบราณนะครับเรือโจรสลัดโบราณ สมัยก่อนเมืองนี้คือเมืองโจรสลัด โจรที่เมืองนี้จะไปปล้นเรือสินค้าต่างๆ ตามเกาะช่องแคบประเทศต่างๆนะครับอย่างเช่นช่องแคบอังกฤษอะไรเงี้ยครับนี่คือเรือที่สมบูรณ์นะครับแล้วเขาให้เราขึ้นมาชมเรือโบราณกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเรือโบราณครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูห้องกัปตันกันนะครับว่า เป็นยังไงมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อันนี้เราอยู่บนเรืออยู่บนน้ำนะครับแต่ว่าความคงเคยไม่มี อันนี้น่าจะเป็นที่นอน ใช่จริงๆด้วยมีหมอน มีที่นอน โต๊ะอาหาร ก็จะเป็นการจัดโต๊ะสไตล์ของฝรั่งเศส หน้าต่างเชิงเทียน นี่คือของจริงทั้งหมดนะครับ
C'en est des vrais.
โต๊ะวางแผนนะ อาวุธปืน สังเกตดูว่าปืนสมัยก่อน จะมีที่กระทุ้ง เนี่ยนี่คือดาบ ที่เอาไว้แทง เวลาที่มีใครมาประชันชิด นี่คือมีดดาบของโจรสลัด ขวาน เหมือนที่ดูในหนังเลยอะมีดอะ มีแผนที่โบราณ เมืองนี้เมื่อก่อนเคยใช้ชื่อว่าบริทินีก็คือเมืองที่อยู่ตรงฝั่งของฝรั่งเศส แล้วฝั่งตรงข้ามของอันนี้คือ นี่คือประเทศอังกฤษสมัยก่อนอังกฤษ คืออังกฤษบริตานีกับ British England ก็คือปกติสมัยก่อนทางฝั่งประเทศอังกฤษก็จะมายึดเมืองบริตานีก็คือเมืองที่ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วฝรั่งเศสก็ต้องการที่จะยึดครองเมืองบริตานีแต่ว่าบริตานีเขาจะบอกตัวเขาเองว่าเขาไม่ได้เป็นเมืองอังกฤษหรือว่าไม่ใช่ฝรั่งเศสเขาคือบริตานีแล้วแต่ว่าฝรั่งเศสก็ได้ยึดครองเมืองนี้ในที่สุด เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันว่าใต้ท้องเรือมีอะไรบ้าง เราลงมาเดินลงมา นี่อุปกรณ์ที่กะลาสีเรือและกัปตันเรือใช้นะ น้ำตาล พวกเครื่องเทศต่างๆที่ใช้บนเรือ ของพวกน่าจะเป็นยา ไว้รักษาเวลาตอนอยู่ บนทะเล มีเครื่องเทศ แล้วที่อ่านมานะครับกะลาสีเรือที่อยู่ใต้เรือในการควบคุมเรือ ถ้าไม่ใช่กัปตัน เขาจะนอนบนเปลหมดเลยนะครับ เขาจะนอนบนเปลแบบนี้ นี่คือเชือกต่างๆ ใต้เรือ นี่คือที่นอนของพวกกะลาสีเรือ โต๊ะกินข้าว นี่ขวดไวน์ขวดเบียร์ นี่คือที่เก็บระเบิดนี่ระเบิดมือ ระเบิดที่ขว้าง ที่ยิงออกไปใส่เรือตรงข้าม เนี่ยพวกนี้มันจะควงออกไป เวลาที่โยนยิงมันจะหมุนแล้วมันจะไปตีพวก กาบเรือให้แตก ทั้งนั้นเลยใช่ทั้งนั้นเลย คือเรือลำนี้เรือรบโบราณคันนี้สามารถให้กะลาสีเรือรวมทั้งกัปตันขึ้นได้230คนแต่ละคนจะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างกัปตันเป็นหัวเรือ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นรวมแล้ว230คนขึ้นได้ เปจะนอนตรงไหนต้องขึงตรงนั้นได้เลยแล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดว่าใครเสียชีวิตก็ถูกฆ่าออกฆ่าออกฆ่าออกแต่ว่าเรือลำนี้ถ้าเกิดว่าออกเรือหรือปล้นกันจริงๆแล้วมีคนที่อยู่บนเรือนี้230คน นี่คือปืนใหญ่ นะครับ มันน่าจะขยับได้ซ้ายขวา ต้องใช้คนหลายคนนะคาดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู บนกำแพง เมืองนะครับ ปกติแล้วเมืองเนี้ยจะเดินได้รอบบนกำแพงเลยนะครับ มีปราสาทโบราณ ขึ้นไปดูบรรยากาศว่าเวลาเขามองข้าศึกที่เข้ามา เขาจะเห็นไกลแค่ไหน เราจะเห็นถึงเกาะอังกฤษหรือเปล่ามองด้วยสายตาเปล่า มันติด อยู่ที่ขึ้นซื่อ ตอนนี้เราก็เดินอยู่บนกำแพง ที่ล้อมรอบเมืองนะครับ เนี่ยครับ เมืองมันจะคล้ายๆกับเมืองเก่าเมืองโบราณ ถ้าใครเคยเล่นเกม Assassin จะรู้เลยว่า เขาใช้เมืองอย่างเงี้ยในการ ถ่ายทำเกมนะครับ Assassin มันจะเป็นตัวพระเอกที่มันจะไต่ไปตาม เมืองต่างๆ แล้วก็ไปทำภารกิจ เป็นนักสังหารนะครับ นี่ดู ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ เราก็เลยเดินเที่ยวยังไม่ได้ เราจะไปหาอะไรกินแทนก่อนนะครับ ก่อนที่ฝนจะหยุดเราค่อยขึ้นไปบนกำแพงนะครับ นี่คือเมืองเก่า แต่สวยมาก
Right here. Ah, I will write down.
ให้บรรยากาศ
เรามากินอาหารกันนะครับ
You want to eat a lot or a little bit?
We eat enough, huh?
Enough is one plate, huh?
One plate, yeah.
You can choose. Who wants mosselen? You can choose mosselen with nature, like Belgium nature, or with cream, or
Nature.
Thai. Moule Thai, Thai way. Pong
Thaïlandaise. Gambas.
Gambas, oui, les deux là-bas. Les deux dames.
Alors la moule thaï, c'était pour?
Pour moi.
Et voici.
Merci.
Deux moules marinières.
อันนี้คือมอสเลอร์
Pour mon copain et là-bas.
ไทเวนะครับ
Ils ont mis qu'un seul pot pour les deux tables.
Pour les deux tables, ok.
La distribution.
มัสซี่
Oui, merci.
นี่คือมอสเลอร์รสชาติธรรมชาติ โอ้โห ตัวจิ๋วมากเลย Very small mozzarella small.
Yeah.
หยิบให้ดูหน่อยหยิบ
มันคือ
Tell you, you will not become big.
<laughs> อย่างฮา
ลูกหอยหรือเปล่าเนี่ย
Ah, but that normal. That's from the area here. Where they have good taste. Take French fries and give Nancy also, the one who wants.
Good taste. Yeah, I put on here.
I take some.
นี่คือ French fry
Yeah, they're small. That normal. That the area I know.
เขาบอกว่าหอยที่เนี่ยมันจะตัวน้อย มาก
It's like that.
หอยของฝรั่งเศสตัวน้อยนะครับ
But a very good taste.
แต่ว่ารสชาติดี
อ่ะชิม
เราต้องลองนะครับ
Long
โอ้น้อยมาก แต่รสชาติเขา อร่อยอร่อย อร่อยครับ มาพร้อมเสิร์ฟกับซอส
ไหน
Where's the sauce? No sauce.
Nothing.
เอา
โอเค
ธรรมชาติไง
ไม่มีซอสด้วย กินแล้วรสชาติเงี้ย โอเค พอดีว่าเรากำลังจะเดินขึ้นไปบนเกาะตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาไล่แล้ว เขาบอกว่าน้ำทะเลมันกำลังหนุน เดี๋ยวทางตรงนี้มันจะท่วมหมดเลย ถ้าเกิดเราขึ้นไป เราจะกลับมาไม่ได้ น้ำมันกำลังขึ้น ทะเลมันหนุนนะครับ แล้วน่ะไอ้หนุ่มเสื้อส้มอ่ะ ไอ้หนุ่มเสื้อส้ม มันบอกว่าห้ามขึ้นแล้ว
ไม่ได้แล้ว
You know, we could not go anymore. ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้นักท่องเที่ยวเดินออกมาจาก เกาะนั้นหมดแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะท่วม ตอนนี้เราอยู่ที่โขดหินนะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งมาจากร้านอาหาร เรากินหอยมอสเลอร์ตัวเล็กกัน หอยตัวเล็กแต่ว่ารสชาติดีมาก แล้วมันเป็นหอยท้องถิ่นนะครับ หอยมันตัวเล็ก มาดูกันว่ามันอยู่ยังไง มันอยู่ตามโขดหิน เขามาเก็บไปขายตามร้านอาหาร ไปดูกันครับ ไอ้ที่สีดำๆอ่ะ ไอ้ที่สีดำๆมันคือหอย แมงภู่หมดเลย เราตามจริงแล้วเราไม่ต้องไป ที่ร้านอาหารก็ได้นะ เราเก็บแบบนี้แล้วเราไปนึ่งเองได้เลยนะ ดูใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดู เดี๋ยวจะแกะให้ดู
อืม
นี่คือหอยท้องถิ่นหอยที่นี่ ที่รสชาติดีมาก นี่คือหอยที่รสชาติดีมาก แต่ว่ามันตัวเล็กมันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วนี่คือตัวใหญ่สุดละแต่รสชาติแบบว่า อร่อยมาก เพิ่งไปกินมาจากร้านอาหารเมื่อกี้แล้วนี่ดู นี่คือเปลือกหอยเป่าฮื้อที่เราแกะมา เราก็จะเห็นเป็นหอยด้านล่างมันก็คือเป่าฮื้อ ของฝั่งของฝรั่งเศส ดูตรงเที่ยง ที่ดำๆเนี่ยคือหอยทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเราเก็บหมดนี้น่าจะ หลายร้อยกิโลอยู่อะ ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับแดดส่องลงมาแล้วฝนไปแล้วครับคนก็เริ่มลงมาจากกำแพง
ต่อเลย
มาเดินริมชายหาดกันดูทะเลดูน้ำเล่นน้ำกันนะครับมีเรือใบให้เล่นด้วย แล้วก็มีเรือใบใหญ่ มีการพายคายักด้วยนะครับ ถึงสมัยก่อนนะครับกำแพงที่ใหญ่โต สร้างกั้นกำแพงไว้ป้องกันเรือข้าศึก ยังนึกไม่ออกเลยว่าข้าศึกจะบุกเข้าไปยังไงนะครับ เพราะว่าสร้างกำแพงได้ใหญ่และแข็งแรงมาก คลิปการพาเที่ยวครั้งนี้ก็กำลังจะจบลงแล้วนะครับกับการพาเที่ยวเมือง Saint Malo เมืองโจรสลัดเมืองที่มีกำแพงที่แข็งแกร่งสร้างเอาไว้เพื่อป้องกันข้าศึกนะครับ คลิปวิดีโอหน้าอย่าพลาดเลยนะครับเราจะพาไปมองแซนมิเชล ปราสาทที่อยู่กลางน้ำที่อลังการและยิ่งใหญ่มากปราสาทนี้มีอายุมากกว่า1,000 ปีนะครับได้รับให้เป็นมรดกโลกใครที่ไม่อยากพลาดคลิปหน้านะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Merci beaucoup pour vos applaudissements derrière cette chanson.